มาแนะนำวิธีการเพาะมะเขือเทศนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่เราซื้อมารับประทานแล้วก็รับประทานไม่ทันแล้วก็มันก็ รสชาติไม่ดีแล้ว คิดว่าน่าจะเอามาเพาะน่าจะเหมาะกว่า ทีนี้เราเพาะเนี่ย อันนี้ก็ใช้กระบะของมันนะคะ กระบะของมันเนี่ยก็เจาะรูสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอาดินที่เราจะเพาะเนี่ยเอามาใส่ค่ะ ดินเนี่ยที่ปรุงไว้แล้วก็จะเป็น ดินร่วนผสมดินทราย แล้วก็มีแกลบ แล้วก็มีขี้วัวเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในกระบะอันนี้นะคะ เล็กๆนะ เกลี่ยดินให้เสมอๆสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็เอามะเขือเทศ ที่มันจะเน่าดีไม่เน่าดีเนี่ยค่ะ แล้วก็บี้ลงไปค่ะ ให้เมล็ดมันแยกออกนะเสร็จแล้วก็ เอาดินมากลบ นะคะ กลบบางๆนะคะ เกลี่ยบางๆ ฉีดน้ำให้เพิ่มความชื้น นะคะ ลองดูนะคะ เมล็ดนี้จะงอกไหมหรือยังไงมาติดตามกันอีกทีนะคะ
ค่ะ มาดูกันนะคะ งอกแล้วค่ะ เป็นกระบะที่ซื้อมาพร้อมกับมะเขือเทศนะคะ เจาะรูตามที่แนะนำตอนแรก แล้วก็อันนี้ค่ะ งอกแล้วนะคะ มะเขือเทศเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อเมล็ดที่ แห้งในซองก็ได้ที่บ้านเป็น บ้านหนึ่งแหละที่ว่าเวลาซื้อมะเขือเทศมารับประทานไม่เคยหมดเลย ทีนี้เวลามันเปื่อยเนี่ย ถ้าจะทิ้งเนี่ยก็เสียดาย แล้วก็เอามาลองเพาะดูนะคะ งอกนะ นี่วางใน ใต้ร่มไม้แดดรำไรนะคะ ก็งอกนะ รอให้มันขึ้นใบคู่ที่2ก่อนนะคะ แล้วค่อยแยกใส่ถุง เล็กๆนะคะ อันนี้ก็ยังงอกอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ขาวๆ เยอะเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ ไม่ยาก มะเขือเทศรับประทานไม่หมด เปื่อยแล้วเอามาหว่านลง ดินที่เราผสม ใช้ขวดสเปรย์อย่างนี้นะคะ ฉีดพ่น ต้นอ่อนจะได้ไม่กระจุยนะ มะเขือเทศเนี่ยเคยลองแล้ว ปลูกกับ เมล็ดที่สุกแก่จัดเหมือนที่เราซื้อมารู้สึกจะงอกดีกว่า เคยซื้อมาแบบถุงที่เขามีขายสำเร็จทั่วๆไป เพราะไม่งอก เยอะขนาดนี้ อันนี้แค่ครึ่งลูก อันนี้แค่นิดเดียวค่ะ เกือบถ้าถือว่าเหมือนจะเกือบงอกเกือบ 100% นะคะ ลองทำดูค่ะ เอาผลสุกมาแล้วก็ แยกบี้ขยี้ขยี้ให้มันแยกออกจากกันแล้วก็เอาดินกลบนะคะ มันก็งอกโอเคนะคะ ดูแล้วลักษณะต้นก็สมบูรณ์ด้วยนะคะ
ง่ายค่ะ ลองทำดูค่ะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากปลูกมะเขือเทศค่ะ สวัสดีค่ะ